بسم الله الرحمن الرحيم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับสลามถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ วันนี้วิชาฟิกห์นะครับในคาบที่สองของวันเสาร์นะครับที่หกเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เราเจอกันในคาบที่แปดแล้วครับ เอ่อ เรายังอยู่ในเรื่องของน้ำนะครับวันนี้ขออนุญาตพูดในเรื่องของน้ำชนิด ที่สี่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวพอหลังจากคาบนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำแบบฝึกหัดร่วมกันพร้อมกับคุณครูนะครับแล้วก็อาจจะมีการอลองทดสอบกันใน ในคลิปนี้แหละครับนะครับลองทำตามกันดูนะครับ น้ำครับแบ่งออกเป็นกี่ประเภทครับน้ำแบ่งออกเป็นสี่ประเภทเราเรียนไปแล้วนะครับสามประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งก็คือน้ำมุตลักนะครับประเภทที่สองน้ำมุชัมมัตประเภทที่สาม น้ำมุสตะมันนะครับอ่ะมาทบทวนก่อนครับอ่าโดยพื้นฐานแล้วครับน้ำ ทั้งหมดนี่แหละครับก็คือน้ำมุตลักน้ำที่ตัวมันเองสะอาดสามารถทำความสะอาดสิ่งอื่นได้นะครับ นะแบ่งออกเป็นอยู่เจ็ดชนิดน้ำ หนึ่งน้ำฝนน้ำค้างสองน้ำทะเลสามน้ำแม่น้ำสี่น้ำหิมะน้ำแข็ง ห้าน้ำบ่อหกน้ำตาน้ำเจ็ดน้ำลูกเห็บนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเราจะรู้จักว่าน้ำมุตลักมันเป็นยังไงน้ำมุตลักก็คือน้ำที่ถ้ามันน้อยกว่าสองร้อยสิบหกลิตรนะครับคำว่าสองกุลละสองร้อยสิบหกลิตรหมายถึง ปริมาตรน้ำที่ถือว่ามากในอิสลามถ้ามันน้อยกว่านั้นเช่นน้ำในแก้วนะครับน้ำในแก้วที่นักเรียนเห็นจะต้องถ้าเราจะคิดว่ามันสะอาดก็จะต้องก็ต้องอะไรครับหลายรอบแล้วครับต้องมีลักษณะไม่มีสีครับ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติและไม่มีนายิสเจือปน เกิด น้ำมันมากครับถ้ามันน้ำมากก็จะต้องไม่เปลี่ยนสภาพนะครับอ่ะชนิดที่สองครับน้ำมูชัมมัสเท่ากับน้ำที่ถูกแดดเผาตัวมันเองสะอาดสามารถทำความสะอาดสิ่งอื่นได้แต่ว่าน่าเกลียดในการใช้มันนะครับอ่ะ เราจะยกตัวอย่างเป็นรูปได้ดังนี้ครับน้ำในแก้วครับน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยครับน้ำมุตลักนะครับไปบวกกับความร้อนของแสงแดดนะครับเท่ากับ น้ำหมูชัมมัสนะโดยมีเงื่อนไขว่าร้อนเพราะแดดเผาและอยู่ในประเทศเขตร้อนนะประเทศไทยใช่ไหมครับประเทศไทยใช่นะครับอยู่ในเขตร้อนนะครับเพราะฉะนั้นการเอาน้ำเนี่ยไปตากแดดนะครับร้อนมากๆมันจะอยู่ในสภาพของน้ำหมูชัมมัดนะครับทำความสะอาดได้ ตัวก็สะอาดนะครับแต่ว่าน่าเกลียดในการใช้นะและเงื่อนไขข้อที่สองคืออยู่ในภาชนะที่เกิดสนิมนะครับ นะ เหตุที่ห้ามเพราะอะไรครับเพราะการใช้น้ำที่ร่างกายการใช้น้ำที่ร่างกายอาจก่อให้เกิดโรคด่างนะครับโรคปารอสอุนิยาสบิลแล้วนะครับ อ่าชนิดที่สามที่เรียนกันข้ามที่นะครับนะเราเรียกมันว่าน้ำมุสตะมันน้ำที่ถูกใช้แล้วตัวมันเองสะอาดครับแต่ไม่สามารถทำความสะอาดสิ่งอื่นได้แปลว่ายังไงแปลว่านะ น้ำที่ เอ่อ อาจจะปะปนกับสิ่งสะอาดหรือว่าน้ำที่ มัน ผ่านการใช้จากฟัรดูการทำความสะอาดนะเช่นหนึ่งน้ำมุตลักที่น้อยกว่าสองกุลละถูกใช้ในฟัรดูการทำความสะอาดเช่นการอาบน้ำละหมาดอาบน้ำละหมาดแล้วน้ำล้างหน้าปั๊บน้ำที่ไหลลงมานะครับเราเรียกมันว่าน้ำมุสตะมันนะยังสะอาดอยู่นะครับเปื้อนเสื้อผ้าก็ไม่เป็นไรนะหล่นไปที่กางเกงของเราก็ยังถือว่าสะอาดไปละหมาดได้ครับเพียงแต่ว่าถ้าเราจะต้องรองมันมาครับเอาไปล้างในยิสได้ไหมไม่ได้เพราะว่าตัวมันไม่สะอาดนะครับ เอ้ยเพราะว่ามันทำความสะอาดสิ่งอื่นไม่ได้นะครับอันที่สองครับน้ำมุตลักที่มีสิ่งสะอาดเจือปนและไม่สามารถแยกออกจากกันหลังจากปะปนได้เช่นน้ำบวก ใบชาครับบวกใบชาบวกกาแฟบวกน้ำหวานแดงเนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับเราก็เท่ากับน้ำที่มันเปลี่ยนสีไปมีรสชาติสองที่น้ำของที่ไปปะปนในน้ำครับยังมันมันเป็นของสะอาดครับนักเรียนนะดื่มได้ไหมดื่มได้เอาไปล้างในยิสได้ไหมไม่ได้นะอย่างเช่นอ่าอาจจะมีข้อสอบถามว่า หากจะต้องเลือกน้ำ นะครับ ไปอาบน้ำละหมาดวันนี้น้ำไม่ไหลต้องเลือกน้ำละหมาดนักเรียนจะเลือกน้ำแบบไหนนะที่สหกรณ์นะครับหนึ่งน้ำเป๊ปซี่ สองน้ำชาเขียว สามน้ำเปล่าที่อยู่ในขวดนะเวลาเราเลือกครับเราก็ต้องเลือกน้ำที่ มันไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติ เป๊ปซี่กับ น้ำชาเขียวสกปรกไหมครับไม่สกปรกดื่มได้ไหมครับดื่มได้แต่ล้างในยิสได้ไหมไม่ได้อาบน้ำละหมาดได้ไหมไม่ได้นะครับจำไว้นักเรียนนะอ่าวันนี้ครับสี่อันสุดท้ายครับน้ำมูตานัสยิดน้ำที่ปนเปื้อนในยิส มี อ่าคุณลักษณะของมันคือสกปรกไม่สามารถทำความสะอาดสิ่งอื่นได้อ่าถ้ามันเป็นน้ำมากครับ น้ำมากที่มันเป็นสีดำมีกลิ่นเหม็นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับว่ามันเป็นน้ำนายิสแน่ๆเราคงไม่เอามันเอามาอาบน้ำละหมาดแต่น้ำที่มันน้อยครับอย่างเช่นน้ำในนี้เลยน้ำน้อยกว่าสองร้อยสิบหกลิตรน้ำในแก้วนี้เลยครับมีนายิสตกลงไปนายิสตกลงไปในแก้วนี้ครับไปตั้งอยู่ในแก้วนะอาจจะเป็นขี้นกขี้จิ้งจกตกลงไปหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นนายิสเป็นสิ่งสกปรกที่ศาสนากำหนดนะครับว่ามันเป็นนายิสเนี่ยตกลงไป นะน้ำนี้ก็จะเปลี่ยนสภาพกลายเป็นน้ำมุตานัสยิดถึงแม้ว่าน้ำมันยังใสก็ตามนะมันกลายเป็นน้ำมุตานัสยิดเพราะว่าน้ำมันน้อยแล้วมีนายิสตกลงไป แต่จากน้ำที่มากครับน้ำมากแบบนี้อย่างน้ำทะเลเนี่ยครับหากมีนายิสตกลงไปแล้ว ขี้จิ้งจกตกไปในทะเล น้ำก็เป็นสีเดิมเราไม่ถือว่าน้ำทะเลนี่กลายเป็นน้ำมุตานัสยิดก็ยังเป็นน้ำมุตลักเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าอะไรก็ตามที่มันเปลี่ยนสภาพครับเช่นน้ำกลายเป็นสีดำหมดเลยมีกลิ่นเหม็นนะครับเนื่องจากมีนายิสไปปะปนเราจะเรียกมันว่าน้ำมุตานัสยิสนะครับอ่ะ วันนี้ เรื่องน้ำครับทำไมพูดกันบ่อยๆเพราะประเทศเราครับใช้น้ำในการทำความสะอาดนะการเลือกน้ำมาทำความสะอาด มาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการทำอิบาดัตเช่นการอาบน้ำละหมาดเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญถ้านักเรียนใช้น้ำที่ มันทำความสะอาดสิ่งอื่นไม่ได้มาอาบน้ำละหมาด หลังการอาบน้ำละหมาดของเรียนใช้ไม่ได้ละหมาดของนักเรียนก็ใช้ไม่ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเรื่องของความสะอาดครับเป็นเรื่องสำคัญนะเป็นอันดับที่หนึ่งหนึ่งเลยอันดับแรกของเราเลยนะครับถ้าเราประณีตกับจุดเริ่มต้น ท้ายสุดเราก็จะได้ ความสวยงามที่มันตามมาฝากไว้ตรงนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ